ดีใจนะกบวยนายดีตาพี่น้องสบายดีพี่น้องแม่สุขคนเลยสบายดีต่อแรงพี่น้องต่นแรงมันอาคารกับมือนีงมาคอนมาพารานพี่น้องมาเฮงินเบเตยเงินหมูกันนัดกันมาพี่น้อง <c oughs> สีตางกันลงไปดินน้ำเซ เชื่องอ่งอยู่พารานเซยซำโซยเมืองพารานไซพี่น้องตอนนี้การงเงอนเตยผ่เาเตยเปลี่ยนเครื่องจะมากันสามคนพี่น้องหมูแล้วก็คนนั้นเป็นล้านไซเดียพี่น้องพาเตนลูกของน้องสาวอีแม่้วก็หมูน้องคอนผู้หนึ่ง้วก็ใบเตยพี่น้องชีลงพากันลงเซเยแมนยูบ้านของใบเตยเนี่ยพี่น้องน้องคอนกับใบเตยอ,อยู่คนละบ้าน ค่อเต้นไปกับแซมมือสองในปฏิบตงานั้เส้นหจหนบ่มีบ่อรเตรมเอาีื่อให้แซมกินม่แมนบ้างนะเอ้าข้มแลวาเหลืองเนาะนั่นแหละไซ่ซซอยเปิดอันนั้นลงเช่ได้บริเวณนี้ ต่เพลไปนะเลยว่าแหนจะขัจไปให้ะา,าะสาวหอดทางลง,ลง,ลงแล้วหอดทางลงเจเลยพี่้หมแต่โบแมนบอลอาดเลยอย่างนี้ทังนี้ปมนทางหนุ่มนะใชิได้ยางกินทึงอุทนี้นะเป็นเป็นาย แล้วปโอเคแล้ว <c oughs> คนร้ายถุกเมืลเลยไปลองมาอ่านหลังตัวเลงเงินหังเงินทุกคนแมน,ออาาน,น,นมผักเดินวันที่เป็ดเดินสามวันแมววันแมวเ <c oughs> ตยเตย วันนพี่น้องชิคินไปอาบน้ำด้วยเทิงเขื่อนวันนี้เป็นีใหม่สงการสิพากัมเล่นว่าเปิดเขื่อนน้ำพินาแหงนี่เป็นวันเปิดเปิดตอนสงการมาน้่งกนกินเบีรยร์นีย มันได้หาหอตีนไเสาไม่ยากก็ยานกก็อันที่เข้ามาสวรรนาเตยาก็สวรรนตพื้นหอยดินคำอีย่างว่าอ่าอนานจากยังจะยาวแหละอันเดเสาเกี่ยวกับหอตีนเสาเนี่ยนี่แหละพี่น้อ,อนงนนเอาเรื่องเลาเด้อตะเกีดดเสายางมา,ากินนาอยู่ในนมอค้นน,นีกูลมแลวนี่ยอ ไกเจะยั่ไก่ยดใช่อะไรบ้างหมอแมนลยฮาอยู่มันจะเก่าแล้วก็บมาทาต่นมาทาเลยทาเลยตันนี้ตัแมนตืแมนลยแพนนี้แทงหลายเนาะือนี่ีตังถึงนี่แต่ว่าท่านี้มันจะลึกๆเลอนี่นหลายเงมันจะออกปงเป็นไงเนี่ยเกือบขาดื่อเกือบแค่นี้นี่เิ่า เอ้นี <'t> see, <c oughs> <are> <sounds> ่น like um <c oughs> <ide> ีเกือบขาดะักคๆอรกบกาเริ่นเื่อบักาดเกือบขาดกนเกือบันเไปขึ้นเยอนตบหมดอนอ่าหมดขับลับอกือแต่บการมันยัะกานอเกือบขาดมาไเอาปกติมันะอานจัเอ้ยวันี้ือกแบพูด่าพกกา เลดยางมาเข้าโปอยหนามแล้วมันเป,ปนืือนมันอ่างพวกไปจินตนาการกไปลงก่อนนะ้มหมไปชิงลงลงได้ไหมพูดทางนั้นลงนะนไปไปไปลงไปูไปลงบองลอูขุขาวขาวเนาะดนาว ขาวขาวกั่วลึงค์ฮอกซ์เป็นอาวย่างนี้ฮะคยตาวตกปะตกหลกตกกระสาหัดไปงอยอยู่ต้องฟังเห็นอันท,ท,ท,นทั้งทึงเมโอดี้ซอสี่ซอสห้างเขาไป่ได้เปิดโคตรโคตรคืนตอนบ่าแล้วกระโดดลงมาบ่ายนหนาตืแขหักขอนมัน,มนหักแข <c oughs> ไป ังให้นำลึกๆนนตดตีนติดกระหน่ำมื่อที่เขาเปิดค่ะวมาเลยนี่ฐนหนามันแม่พู Freud. ้เล่เออนหนามันแรยเขาเปิดเขาเปิดตดตีนก็เราเจอฐานหนามาพิมพ์ซีซาร์กระหน่ำมนช้ปมมือโมหินปมมือเอ่นสามใส่เนี่ย ได้แกวแทเด้อฮะอ้าโดนล้มาเมื่อกี้นี่ปลุดแกันเอ้นแย่่งาข่งกข่งแข่งแขข่แข่งแข่แขแข่อ่องแข่งแข่งแขข่งแข่ง่ง่แข่งคข่งแ่งุข่งแข่นแข่เป็นงแข่งมข่งแข่่ง่คือ่่่น อะไรวะลงเตือนร่องร่องลงกันน่ๆแก่ๆๆขาวทายให้นะลงกันรเล่ลงลกันลมาเลยขึ้นไปไนไปโดโดดอ๋อแก่ได้แ็งยาด้เลิกบอสูนน่ะกบดรดีกว่าไปด่าไปด่าต้นที่นุ๊กจะขาลงเลย มอก็ไม่เอยจับมือเลยมือไปถักวิมือนึ่งมือมันมีนิงเลยเอาหน่อยเลยตาวตืนตื่นลอยก็มาจุ่มน้ำบอกกาแฟมาลเย็นวอได้าเลยเย็นเย็นเฮ้ยเย็นอุ่นนม่มาเตะรู้ไหเยี่มอมบ๊ ล้วเชีย์เต็กะพี่งวมาแลนวอมงเนาะมานี่ยลงเอาโทรศัพท์ลงไบาาเนงขนาดต้งพี่มาถ่ายเอับเอสเดิงบเอ้ยตื่น

อตอนลึกมากเย็นนะนี่ตัวเรียกข้อ,อยีกับอะไเียกข้อแล้วใช่หัวอะไรนีองของฝ่เนาะอร่อยแรงกันตากันเ่ยมตะพังนะนาบตะนามาันเต็มตะพังกันไหมะซเมียขึ้นตะนาบตะเนตะพังแต่ยิไปเป็นอเมยขึ้นกันือ

ยี่เจ10นาทีม้เมีเออยจะดเนาทีเออสองนาทีขอแล้วอะไรเนี่ยนาทีก่อนนาทีมึงชิลินแตงสองหนึ่งนาทีเสียังอีกประไม่นั่งใส่หลองเรอเซ็นไม่ถูกใครแก่สมสิคับพากันขืนอะไรดเด้อแม่แล้วก็กมาน่คนจุ่จุมกันบูจัดไชิทายูได้อกถก กลับททเลสาบเปียกเลยีนองัค่าเียวเราฟังกันกลับเลยด้วกันสติที่เนกันาลาไปก่อนด้อนเดพี่น้องลาตอาเียมูไปสเลยบ๊ายบายบย